วันนี้จะพามาชมบ้านสวยๆ จากโครงการบ้านซับดี พบกับชีวิตดีๆที่บ้านซับดี ทำเลดีดี อยู่ในโซนที่น้ำไม่ท่วม ใกล้สนามบินและห้างบิ๊กซีแม่เหียะเพียง สิบห้า นาที และห้างบิ๊กซีดอนจันเพียง สิบ นาที มีระบบรักษาความปลอดภัย รปภ และอุปกรณ์ที่ทันสมัย และมีส่วนของพื้นที่สีเขียวสาธารณะส่วนกลางอีกด้วย ถนนหน้าบ้านกว้าง แปด เมตร มีฟุตบาททางเท้า เพื่อความปลอดภัยสำหรับเด็กๆและผู้สูงอายุ และที่สำคัญทางโครงการใช้น้ำประปาส่วนภูมิภาค เพื่อเสถียรภาพและความสะอาด ในส่วนของโรงจอดรถยกเพดานสูงโปร่ง สามารถจอดรถได้ถึง สอง คันกันเลย พื้นที่สนามหญ้าสีเขียวล้อมรอบตัวบ้าน ให้ความรู้สึกเป็นธรรมชาติ และที่พิเศษสุดในส่วนนี้เราแถมฟรี ฝ้าโรงจอดรถไม้เทียมอย่างดีและพื้นคอนกรีตสแตมป์ให้ทุกหลัง และดูสวยงามหรูหราสุดๆไปเลย เข้ามาดูในส่วนของตัวบ้านกันนะคะ ประกอบด้วยห้องนอน สาม ห้องนอน โดยที่พื้นที่ในแต่ละห้องนั้นสามารถใส่เตียง หก ฟุต หรือระดับ King Size ได้ทุกห้อง พื้นที่เหลือๆขนาดนี้ยังสามารถใส่พวกเฟอร์นิเจอร์เช่นตู้เสื้อผ้า โต๊ะเครื่องแป้งได้อีกด้วยฝ้าเพดานยกสูง พร้อมฉนวนกันความร้อน โปร่ง กว้าง ให้ความเย็นสบาย ห้องโถงกว้างเป็นตัว L แยกสัดส่วนอย่างชัดเจน มีมุมให้จัดชุดโต๊ะรับประทานอาหาร ใส่โซฟาตัวใหญ่ ตู้ทีวีตัวใหญ่ๆ เหลือทางเดินสบายๆ ในส่วนของห้องน้ำนั้นจะอยู่ภายในห้องนอนหนึ่งห้อง และภายในตัวบ้านอีกหนึ่งห้อง ทั้งสองห้องนั้นจะมีขนาดที่คล้ายกัน โดยจะมีการแบ่งแยกโซนแห้งและโซนเปียก พร้อมด้วยอุปกรณ์มาตรฐาน เช่นอ่างล้างหน้า กระจกสองหน้าระบบไฟ แอล อี ดี ชักโครก พัดลมระบายอากาศและชุดฝักบัวติดผนังอย่างดีให้ทั้งสองห้อง ในส่วนของห้องครัวมีกระจกกั้นห้องเพื่อกันกลิ่น และแถมให้ฟรีๆ กับชุดเตาแก๊สฮูดดูดควันครบพื้นที่หลังบ้านกว้างขวางเผื่อต่อเติมได้ และรั้วสูงมิดหัวให้ความเป็นส่วนตัว ฟรีปั๊มน้ำ แท้งน้ำ และของแถมอื่นๆอีกมากมาย บ้านพร้อมอาศัยดีๆ ปลอดภัยแบบนี้ต้องที่นี่เลย กับโครงการบ้านซับดี พบกับชีวิตดีๆที่บ้านซับดี